นี่ทุกคน วัวแคะ ตัวเล็กมาก วัวแคะให้จับ ตัวเล็กๆเลยดูดิวัวแคะ วัวอะไรวะเนี่ยตัวเล็กแคะ น่ารักมาก ทุกคนดูดิ เท่าหัวเข่าผมนะทุกคน เท่าเอวผมเนี่ย เท่าเอวผมเนี่ยตัว วัวแคะ ตัวโตแล้วแต่เป็นวัวแคะไง วัวแคะนี่ อ้าวเจ้าแคะน้อย เจ้าวัวแคะเจ้าแคะน้อย วัวแคะ เจ้าวัวแคะ วัวแคะ วัวพันธุ์แคะนะอันนี้ตัวผู้นี่ตัวเมีย อันนี้น่าจะเป็นลูกนี่เป็นลูก แต่ตัวนี้ตัวผู้ ตัวผู้แคะนะทุกคนวัวแคะนะนี่ ใครไม่เคยเห็นมา มาดูได้นะครับที่สวนสัตว์ สวนสัตว์ วัวแคะ วัวแคะกำลังกินอะไร วัวแคะนะทุกคน เขาเรียกวัวพันธุ์อะไรไม่รู้นะ ไปแล้วเจ้าแคะน้อย ไปแล้วเจ้าแคะน้อย วัวแคะ เดี๋ยวตามติดชีวิตวัวแคะหน่อย หากินหญ้าปล่อยเลี้ยง ตัวเล็กๆเองนะทุกคน ตัวเล็กมาก กิน วัวมาจากไหนไม่รู้ แค่น้อย เอากินโชว์หน่อยเจ้าวัว ชื่ออะไรวะเนี่ยอะเจ้าวัวน้อย เดี๋ยวเลขเดี๋ยว นี่ผมยืนนะทุกคน อันนี้ผมนั่งนะทุกคนนะนี่นั่งยองๆอะเท่าหัวผมเนี่ย วัวแคะเนี่ย ขนาดผมนั่งนะเนี่ย ผมนั่งเนี่ยโหนกโหนกโหนกสูงๆเนี่ย เสมอหัวผมพอดีนั่งแต่ถ้าผมยืนก็ประมาณเท่าเอวนะทุกคน แล้วถ้าผมยืนก็ก็อยู่ประมาณเท่าเอว หรือต่ำกว่านั้นน่าน่าจะได้ครับ ประมาณ ถึงร้อยหรือเปล่าเนี่ยความสูงเนี่ยถึงร้อยเซนเปล่า ถึงร้อยเมตรเปล่า เป็นครอบครัววัวแคะนะทุกคน ครอบครัววัวแคระ กินหญ้ากินหญ้า เงียบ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 กินน่าอร่อยมาก เดี๋ยวกินน่าอร่อยมากเงียบเงียบเงียบเฮ้ย โอ้ยเอ้ยดมกล้องดมกล้องดมกล้อง ตัวตัวผู้น่าจะเป็นพ่อพันธุ์นะตัวเนี้ย ดูเขามีแมงวันแมงวันมาตอมด้วยนะแมงวันมาตอม แมงวันมาตอม นี่ลูก มันมีตัวหนึ่งตัวไหนอะที่ผมจำไม่ได้อยู่ไหนไม่รู้ ตัวนั้นแค่เหมือนกันตัวนั้นเชื่องตัวนั้น ให้จับได้ด้วย กินแล้วเจ้าแพะน้อย เอา ดูหน้าตาหน่อยสิ ดูหน้าตาหล่อๆนะไปไหน จะไปไหนจะไปไหน เดินมั่วนะทุกคนนะ ตัวนี้ วัวตัวนี้น่าจะชิลสุดละ ในบรรดาอยู่ในสวนสัตว์นะวัว วัวนี่จะชิลกว่าเพื่อนเลยนะทุกคนวัว วัวนี่ชิลกว่าเพื่อนเลยเดินไปไหนมาไหนได้หมดนะ ไปแล้วเข้าคอกป่ะ คอกเขาน่าจะอยู่นู่นนะทุกคนนะ คอกเขาน่าจะอยู่ตรงนู้นแหละ คอก ไม่รู้ว่าเขาจะเดินไปไหน แต่ว่าคอกน่าจะอยู่นู่นแหละ โอเคทุกคนผมพาทุกคนมาดูหมูเด้งนะนี่หมูเด้งของจริงนะทุกคน ไม่ใช่แบบหมูเด้งเหมือน ฮิปโปนะทุกคนนะนี่หมูเด้งของจริงนะทุกคนนี่ นี่ ทุกคนดูหมูเด้งของจริงเลย หมูเด้งของจริงเลยนี่นี่ของจริงเลยนี่ ตัวเล็กมาก เจ้าหมูน้อย เจ้าหมูเด้งของจริงเลยเอาเอากิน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  กินน่าอร่อยมาก เอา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  เงียบเงียบเงียบกินหญ้าเหรอฮะ กินหญ้าหรือไงฮะ อุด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  หมูเด้งของจริงเลยนะทุกคนหมูเด้งของจริงเลย เอาอุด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 เอาเอาเอากินหญ้าแล้วมีกี่ตัวไหมเนี่ยหมูเด้งเนี่ย นอนเล่นโคลนอยู่เนี่ย หมูพันธุ์อะไรทุกคนนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะทุกคนนะ ไม่รู้พันธุ์อะไร พันธุ์หมูเด้งว่ะ พันธุ์หมูเด้งว่ะ อุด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 เอาเอาหา กินไปดิ นี่ อันนี้ก็เป็น อันนี้น่าจะเป็นหมูป่านะทุกคนนะดู อันนี้เป็นหมูป่า หมูป่าหมูป่าเขาก็ชอบสกปรกนะหมูป่านะทุกคนนะ อุ้ย หมูป่าก็ชอบสกปรกนะความสกปรก มันมีเขี้ยวด้วย เขี้ยวเนี่ย หมูป่าเขี้ยวตันป่ะ หมูป่าก็ชอบสกปรกนะทุกคนนะเล่นโคลนนะดูดู เขาชอบความเย็นนะ ชอบกินแบบดินโป่งดินอะไรนะทุกคน นั่นแก่สุดแล้วนะ มีเขี้ยวด้วยทุกคน กินอะไรกินโป่งป่ะ นี่หมูป่า แต่อันนั้นคือหมูเด้ง อันนี้หมูป่า หมูป่าหมูป่า ดูเขากิน เขากินน่าจะเป็นพวกข้าวโพดนะใช่ไหม ดูดูดูดดูดเขาชอบดูดนะทุกคนนะดูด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  ดูดกินนี่ลูกมันอันนี้ลูกมันนี่ลูกมันตัวนี้ ดูดอย่างเดียวเอาดู เอาดูดดูดไป เอาดูดดูดอย่างเดียว สัญชาตญาณของเขาคือดูดอย่างเดียวนะทุกคนนะ ดูดอย่างเดียวไม่รู้ว่ากินอะไรนะทุกคน กินเงียบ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 น่าอร่อยมาก กินข้าวโพดป่ะหากินข้าวโพดหรือเปล่า ดู จ้องจ้องมองมอง อุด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  อุดอย่างเดียว ก็หมูป่าเขาชอบเลี้ยงแบบตามธรรมชาตินะทุกคน หมูป่าเลี้ยงชอบตามธรรมชาตินะตามธรรมชาตินะ อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้หรือเปล่ามีตัวผู้นะมีเขี้ยวด้วย นั่นตัวเมียนั่นตัวนู้นตัวเมีย ตัวเมีย ตัวนั้นตัวผู้ป่ะเขี้ยวตัน จ่าฝูงเปล่าหนังย่นเลย มีเขี้ยวด้วยดูดูมีเขี้ยวด้วย เขี้ยวหมูป่า หมูป่า อ้าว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 หยุดไปดิหน้าแหลม ไอ้ตัวนี้หน้าแหลมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรหมูป่า ชอบดุดหมูเนี่ย ยิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยโอ้โหหากินแบบ ถ้าเป็นหมูป่าที่อยู่ในป่าแล้วคนป่าเปิดเลยนะ เอาเอา เอาดูดดูด โอเคทุกคนผมได้เดินทางกลับแล้ว ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับ โอเคเนี่ยเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไป let's go.